สำหรับวิชาความถนัดแพทย์นะคะ part แรกที่น้องจะต้องจะต้องสอบเนี่ยก็คือเป็น part ไอ คิว หรือว่าบางคนก็เรียกว่าจับฉ่ายนะคะ แต่ว่าในข้อสอบเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็ลักษณะของข้อสอบนะคะ เรามาดูกันเลย ถ้าแบ่งโจทย์เนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณ ห้า แนวหลักๆนะคะ แนวแรกก็คือเป็นโจทย์สามมิติ โจทย์สามมิตินี้ก็อาจจะเป็นพวกลูกเต๋า เป็นก่ออิฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนวที่สองก็คือเป็นโจทย์ภาษาไทย โจทย์ภาษาไทยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะของ การ ดูว่าน้ำเสียงของบทความน่าจะเป็นประมาณไหน การตีความจากบทความนะคะ โจทย์ที่สามก็คือจะเป็นแนวโจทย์เชาวน์ปัญญา เชาวน์ปัญญานี้ก็คือจะมีหลายรูปแบบมาก ส่วนใหญ่ก็คือเป็นปัญหาเชาวน์นะคะ โจทย์ที่สี่ก็คือการตีความ การตีความในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่จะให้บทความประมาณห้าบรรทัดนะคะ ค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็โจทย์สุดท้ายก็คือจะเป็นคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ ก็คือจะมีทั้งความน่าจะเป็นร้อยละอัตราส่วนหรมหรือว่าครนเป็นต้นนะคะ ถัดมาเป็นแนวโจทย์การตีความนะคะสำหรับโจทย์ตีความข้อนี้พี่ก็นำมาจากแนวข้อสอบชุดที่สามนะคะ ข้อที่สิบสามในหนังสือ เวลาเจอโจทย์ยาวๆเนาะในความเป็นจริงเนี่ยข้อสอบจะ สี่ห้า บรรทัดก็มีนะคะ น้องอ่าน ที่เขาถามก่อนว่าข้อใดสรุปได้ถูกต้องนะคะะมาดูเลย การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงโดยกินอาหารดีมีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนเพียงพอจะทำให้อวัยวะของ จะทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายเป็นไปอย่างปกติ ร่างกายเมื่อแข็งแรงจะมีภูมิต้านทานและไม่เจ็บป่วยง่าย ถามว่าจากคำกล่าวข้างบนเนี่ย นะเราคิดถึงการสรุปความหรือว่า main idea เนี่ยคืออะไรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยให้เทคนิคนิดนึง เวลาถามว่าสรุปความตีความหรือว่าใจความสำคัญนะคะ บางทีเนี่ยก็จะอยู่ ท้ายบทความ นะคะ ส่วนใหญ่เนาะจะเป็นท้ายบทความอาจจะมี ส่วนย่อหน้าแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรืออยู่คำว่าหลังหลังเนาะคำว่าดังนั้น เพราะว่า นะคะ หลังคำพวกนี้เนี่ยก็มักจะเป็นใจความสำคัญอ่ะพอเราอ่านข้อความทั้งหมดเนี่ย เวลาตีความเราต้องไม่คิดเอาเองนะจากบทความเขาบอก เกี่ยวกับการตรวจสุขภาพไหมก็ไม่ได้พูดถึงเนาะข้อนี้ก็เลยต้องตัดทิ้งนะคะอ่ะถามว่าการมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทำให้มีภูมิต้านทานโรคไหมอ่ะก็จริงเนาะอยู่ใน ท้ายบทความเลยบอกเมื่อร่างกายแข็งแรงจะมีภูมิต้านทานไม่เจ็บป่วยง่าย ดังนั้นข้อนี้นึกถึงมากที่สุด ส่วนข้อที่สามจริงๆคล้ายกับข้อที่สองเนาะแต่ว่ามันเป็นการตีความในอีกแง่หนึ่งนะก็ดังนั้นเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องไม่ตรงไปตรงมา ส่วนข้อที่สี่การกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนเพียงพอทำให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคไม่ได้พูดถึงเลยว่าปราศจากโรคหรือเปล่าเนาะอย่าคิดเอาเอง ส่วนข้อที่ห้าการทำงานของร่างกายผิดปกตินะเพราะกินอาหารดีมีประโยชน์ก็ไม่ใช่เนาะเขาก็ไม่ได้บอกเนาะอยาก อยากคิดเอาเองนะโจทย์ที่เป็นเกี่ยวกับการตีความเราดูจากบทความแล้วก็พยายามหาใจความสำคัญจากบทความดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่สอง อันนี้ก็คือจะเป็นแนวโจทย์ของ part แรกนะคะก็คือเป็นการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะโดยสรุปก็คือฝากไว้นิดนึงว่าแนวโจทย์จริงๆไม่ยากแต่ส่วนใหญ่เนี่ยในแต่ละปีได้คะแนนประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเต็มร้อยก็ได้คะแนนอยู่ประมาณแค่ห้าสิบคะแนนดังนั้นเนี่ยถ้าน้องอยากได้คะแนนเยอะๆน้องต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะเจอข้อสอบมากๆแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีส่วนใหญ่ก็คือ จะทำไม่ค่อยทันนะคะก็คือถ้าข้อไหนยาวข้อไหนคิดว่าเราเสียเวลาเยอะและเราข้ามไปทำข้ออื่นที่ง่ายกว่าก่อน นะคะ